กราบสวัสดีกัลยาณมิตรทุกท่าน วันนี้ข้าพเจ้าขอแชร์ประสบการณ์ถอดรหัสธรรม รหัสลำดับที่ 6 ข้าพเจ้าได้ส่งเรื่องไปยังกลุ่มช่วยถอดรหัสธรรม ผู้จบภารกิจดับเพลิงเจ้ากรรมไปว่า ตอนนี้ลูกหลับตาลงมักเห็นพระโพธิสัตว์กวนอิมยิ้มและประทับในตัวของลูกเอง เป็นแบบนี้ได้4 วันแล้ว จึงอยากให้ผู้ถอดรหัสธรรมทั้งหลายไขข้อสงสัย จากนั้นข้าพเจ้าได้สรุปธรรมะ4 บทและสวดฟอกจิต10 นาที การสรุปธรรมะนั้นสั้นกระชับและเนื้อหาครบถ้วนมาก ทางอาจารย์ทานตะวันได้ฟังธรรมะจบทั้ง4 บทแล้ว ได้แจ้งมาว่า พระโพธิสัตว์กวนอิมได้ลงมาสรุปให้โดยใช้ปัญญาธรรมของท่านเอง เพราะการสรุปนั้นภายในเวลาเพียง 4-5 นาทีเท่านั้น และการสวดฟอกจิตของข้าพเจ้านั้น อาจารย์ได้บอกว่า องค์ที่ 32 ได้มาโปรด และมีภาพเด็กผู้ชายเต็มไปหมด ท่านนั้นได้เลือกข้าพเจ้าเพราะข้าพเจ้าได้เขียนจดหมายขอขมากรรมต่อพระองค์ และเป็นผู้ศรัทธาในพระรัตนตรัย มีจิตใจที่บริสุทธิ์ จงเลือกข้าพเจ้าให้คอยเผยแผ่ศาสนา มีความเป็นทิพย์และสื่อกับพระองค์ได้ ต่อไปท่านนั้นก็จะใช้ร่างนี้สื่อธรรมะของพระองค์ เพื่อความพ้นทุกข์ต่อไป และเห็นสะพานเพื่อที่จะข้ามไปยังวัฏสงสาร ภายในภาคหน้าจะต้องไปเผยแผ่ธรรมะด้วยตัวเอง ตอนนี้ให้ฝึกฝนกับอาจารย์ทานตะวันไปก่อน ตอนนี้มีผู้รับใช้ท่านคืออาจารย์ทานตะวัน รับใช้องค์ที่ 14 และพี่อาภรณ์องค์ที่ 26 และพี่หมุดองค์ที่ 2 และสุดท้ายได้โปรยดอกไม้และหยาดน้ำทิพย์ให้ข้าพเจ้า การแปลธรรมะของแม่เพชร นั้นได้เห็นคำว่าพระอริยสงฆ์มณีนพรัตน์และคำว่ากายใจจิต และได้ฟังฟอกจิตครั้งที่ 2 จึงได้เห็นคำว่ารัตนตรัย จากนั้นการ แปลธรรมะ สวดฟอกจิต จากคุณพ่อสมภพคุณพ่อได้ทำสมาธิ ได้ฟังเสียง สวดฟอกของอาจารย์ทานตะวันเพื่อเป็นเกราะแก้วป้องกัน ความรู้สึกแรกที่ฟังเสียงฟอกจิตของน้องบิวตี้ ประมาณนาทีเศษๆได้ปรากฏภาพพระแม่พระโพธิสัตว์กวนอิมสวมชุดสีขาว เกิดอาการขนลุกเป็นระยะซึ่งเป็นการปลื้มบุญของดวงจิตตนที่ชมบารมีของพระแม่ และเกิดแสงสว่างจนจบการสวดฟอกจิต พอฟังเสียงการสวดฟอกจิตเสร็จ ผมน้ำตา ไหลมีความปลื้มปิติ การแปลของพี่อาภรณ์ สื่อสัมผัสได้ เป็นคำพูดน้ำเสียงของพระโพธิสัตว์กวนอิมสื่อมา อวยพร และให้ เชื่อศรัทธาในคุณพระรัตนตรัยทั้งสามนี้ให้มั่นคง การสวดแปลของพี่หมุด เห็นภาพพระแม่พระโพธิสัตว์กวนอิม ชุดขาวชัดเจนครับ พลังงานลงมาคุมกาย เป็นละอองละเอียด มีพลังงานเจาะฝ่ามือที่กายเนื้อลงมา พลังงานดันลงไปที่จิต มีพลังมากจนเสียงโครกคราก ในท้อง เห็นภาพโปรยดอกไม้งดงามมากครับ ตัวข้าพเจ้าเองนั้นตอนสวดฟอกจิตข้าพเจ้าเห็น พระโพธิสัตว์กวนอิมงดงามมาก และได้เห็นมังกรสีแดง ข้าพเจ้าปลื้มปิติใจมาก กราบสาธุ